อยู่ที่ไหนกันแล้วครับชวินครับ
อยู่ที่สวนสัตว์อยู่ที่สวนสัตว์
ใช่หรอ
ใช่
ไม่ใช่ซะหน่อยนี่ สวนอูฐ คาเมลรีพับบิก เพชรบุรี
มันมี แม่มันมีตัวอะไรมั่งอ่ะ
ไหนดูหน้าคุณแม่หน่อยสิ
แม่ก็ไม่รู้แม่ก็ไม่เคยมาเลย แม่ก็มาครั้งแรก
นี่ซื้อตั๋วกันนี่ผู้ใหญ่
สองผู้ใหญ่สองค่ะ หนูจะก็เย็น เอาพี่ขวัญพี่ขวัญไปวัดอยู่
นี่เข้ามาด้านในแล้ว นี่
อูด
ไหน
อูด
ใช่เหรอ อุ้ยจริงด้วย
อาหารแต่หนูอยากเล่นสไลเดอร์
ว้าว
เดี๋ยวไปดูก่อนไปดูสัตว์ก่อนเดี๋ยว
ไปดูอูฐกันก่อนสิเราอุตส่าห์เข้ามาสวนอูฐแล้ว
โอ้
เมื่อกี้หนูก็ดูไปแล้วนี่
เดี๋ยวสิอูหนูเขาเล่น
นี่เดินมาถึงโซน
หรือเป็ดวะเนี่ย
เป็ดเทศ
ถ่ายรูป
ไหนเชิญขวัญอุ้ยมันอึ
หนูหนู
เชิญขวัญมันอึใส่หนูอ่ะ
อยากเข้าไปเขาไม่เข้าได้เหรอ
ไปไหนอ่ะใครแย่งหาเจ้า
ถือเดี๋ยวแม่ถือให้แล้วหกโมงที่เชิญขวัญหยุดนี่แม่ถือให้แล้วหยิบไปทีละชิ้น อ่าหยิบไปทีละหนึ่งคุณหยิบไปทีละหนึ่ง
หาแล้วเขายืนรอแล้วเชิญขวัญเร็ว
นี่นี่นี่ให้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ก็ได้
เอาเชิญมานี่ก่อนเร็วเขารอแล้ว เชิญขวัญหันมา <laughs> เอ้กรงนกแก้วเต็มเลย อุ้ยนี่หลุดมาหนึ่งตัวปะเนี่ย ไม่ใช่ค่ะ <laughs> นี่ฟลามิงโก้ด้วย ไปไป มาแล้วฟลามิงโก้เต็มไปหมดเลย ดูดิ <laughs>
ไปแล้วอะไร
มาแล้วนะมาแล้วนะ มาแล้วมาแล้วมากันเต็มเลย
จะเร็ว
อ่ะมองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย
เย้
เออมาแล้วพี่เชิญมาแล้ว เชิญมาตรงนี้ดิ นี่มาล่างนี่
ก่อนมาเอาอันล่างแล้วมาออกทางนู้นได้มา
แล้ว
เออ
หลบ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 
เออ
หลบช่องหลบช่องหลบยังไง
มีลงช่องก็ได้ด้วย
มันจะมีภาคผีนิดนึงนะครับ
วานอ่ะ
จะมีเสียงต่างดาวนิดนึง
เออโอเค
อ่าหัวระวังหัว
เออเห็นไหม
ขึ้นมาขึ้นมา
อ่ะจับไว้จับแล้วปีนถูกต้องค่ะไม่ต้องเอาขาคาง
มาเล
หนูอย่าเพิ่งนะระวังหัว
ย
สไลเดอร์ลงไปเลย
โว้ ว
โอเค
ไหนเช่นขวัญยกเท้าหน่อยสิ
โอเค
โอเค
อ่ะ
อ่าเลี้ยวมา
เสร็จแล้วก็วนมา เอาไหมน้อง เขาสูงอันนี้ โอเคเก่งมาก นู่นไปถึงนู่นเลยจนก่อนวนไปถึงนู่นเลยยูนิคอร์นมาแล้วนะ
โน่นไปดูไม่ได้
เอาแม่ถ่ายรูปหน่อยสิยิ้มสิ โอเคไปถึงนู้นด้วยเลย
ชวินขี่ไหม
พี่เอาไหมไม่เอา เขาไม่มี
อ่าโอ้ยตรงนี้สีสวยจังเลย ชวิน ชวินครับหันมาหน่อยชวิน มีเด็กโข่งเด็กโข่งอยู่คนหนึ่ง นี่เด็กโข่งตัวเบ้อเร่อเลย เล่นอะไรกันน่ะ
นะนอนรับได้เปล่าเร็ว เร็วไปรับได้กี่ลูกเร็ว
<laughs> อ้าวฉันขวัญหายไปไหนอ่ะ ฉันขวัญหาย
อ้าวไม่มีลูกบอลไป
แล้วไปแล้ว
เหรอชั้นบนมองไม่เห็นนะ
ชั้นล่างดีกว่า
ไปชั้นบน
แล้วมันจะเห็นอะไรอ่ะ
ชั้นล่างมีถ่ายรูปสวยกว่า